สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ Jeab มาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามากินตำบักหุ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตำบักหุ่งใส่ผักหลายๆ เนาะค่ะ กินกับแคบหมูพร้อมค่ะ แล้วก็กินกับไอ้ปลาค่ะ ปลาวงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปลาขาววงค่ะพี่น้อง กินข้าวเนาะค่ะ มื้อนี้จะพากินข้าวเนาะค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆ ไปนำกันค่ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ กระติบข้าวใหญ่ๆ คือเก่าค่ะ แคบหมูไร้มันเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อเอาค่ะ มันปลาขาววงค่ะพี่น้อง จัดจ้านขนาดค่ะ ตำบักหุ่ง อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บแฮงค่ะพี่น้อง ทั้งเผ็ด สำหรับคลิปนี้แม่ใหญ่ Jeab ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ใหญ่ Jeab ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ